หน้า
หน้าระบม
ปกติถ้าหน้าร้อนนี่ร้อนมาก
เหมือนใครต่อยมา
ตื่นมายังเป็นอย่างนั้น
จริงๆแล้วตอนหลับเนี่ยละเมอต่อยหน้าตัวเอง
เหรอ เหรอ
เออ
เอ้ยใครเอาถุงของเราไปอะ ถุงอะไรคะ ถุง
ถุงของเนสเนี่ยไปแล้วให้แม่ไปแล้ว
อ๋อ
ตกใจแม่หาย
หมอติดแล้วนะ หมอติดนะ
อ่ะ
สู้สู้ พรุ่งนี้ตื่นสักบ่ายสาม มีฟัน นานไปนะ
โอ้ยน่ากลัว
อะไรนะ
ก็ตื่นห้าโมงเย็นตรงเนี้ย
อันนี้ยังพอไหว
ที่นอนล่างแม่ไปเที่ยวไม่งั้นเข้าห้อง
คู่
ตื่นมาแม่
ใช่ไหม
ตื่นมาแม่หายนะ
หายเลย
แนท
หายจริงๆนะเว้ยหายจริงๆนะ
หายเลยหนูก็จะหนูจะไปเที่ยว
แม่
คือไม่ใช่
น้องบอก แม่หายน้องจะไปเที่ยว
ตื่นมาแม่หายแม่กลับมาลูกหาย
ต่างคนต่างหายแม่
ตาย
เบลเดี๋ยวนี้เบล
แม่หาย
ใครนะแบล
ลูก
เมกอะเหรอ เขาไม่นะแบล
ลูกหายตามแม่
เขาสวยอะล่ะ เขาไม่ขายแบล
เมื่อก่อนเราแบบเอ้ยเบลทำไมเบลไม่เป็นเลย
เมกเขาไม่เคยแบล
เดี๋ยวนี้เอา
โอ้ย
เดี๋ยวนี้อย่างเงี้ย
อมอะไรอมเลย
เลย
เห็นเขาทำกันก็ยังเลยอยากทำบ้าง
อืม
แต่เล่นละครอ่ะ
รวมรวม
ก็จะเล่นบวกมา
หรอเนี่ยตั้งแต่วันบาโคนี่อะ
ไปดูใครวะเออ นี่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 
อ๋อก็เห็นคนทำเห็นพี่เอทำก็อยากทำเลย ทำไม่ได้เหรอ
เอ๊ะ
เอบุ๊ก
โอเค
เป็นคาวาอี้เกินอ่ะ
Girl
เกิน
เหมือนด่า
เกิน
หนูว่าเกิน หนูว่าเกิน
ไม่ใช่ girl
เกินเกาหลีเกิน
อะไร
ง่วงไหมครับ
น่าจะบ้าน
นะ
ดู
สดชื่นมาก ตีสี่รอได้เลย
เอ้ยอะ ได้ได้ได้
รอรอในฝันนะ เดี๋ยวเข้าวันละไปห้ารอบ
ไปโรงพยาบาล
เลิกเลิกเลิก
เลิกเลิกเลิก